สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ต่างเมืองอีกแล้วนะคะ กับสามีนะคะ ก็มาท่องมาเที่ยวกรุบกริบช้อปปิ้งกะปิน้ำปลาว่ากันไปนะคะ ก็ เดี๋ยวไปหาอาหารไทยทานกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะวันนี้ว่าเราจะทานไทยที่ไหนกันนะคะ ไทยไทยไทย ค่ะมาถึงแล้วค่ะ เรามาทานร้านนี้กันนะคะ ก็อันดับแรกก็คือว่าร้านคงเป็นของคนไทยเพราะเมนูก็เป็นคนไทยครับแต่พนักงานเสิร์ฟข้างนอกเป็นออดอเยอะมากเลยค่ะ ทานกับหนุ่มค่ะ หนุ่มตาน้ำข้าว ค่ะมากับซุปนะคะ ซุปแปลกๆค่ะ พี่ว่าไม่ใช่ร้านอาหารไทยว่ะ ไม่รู้สิ เห็นพนักงานเสิร์ฟไปกินเอาโคเหรอ กันว่าอร่อยไหมนะคะ What the hell of soup
No.
ไม่กินค่ะ ไม่อร่อย ซุปเย็นมาก จริง ๆ ค่ะ โคมาก ค่ะมากับ spring roll นะคะ ก็ถือว่าให้เยอะอยู่นะคะ อือฮึแต่ซุปเย็นมาก ค่ะ มาลองชิมกันค่ะ ซุปเย็นมากจริง ๆ ค่ะ ซุปไม่ผ่านค่ะ มันไม่ใช่สลัดนะคะ ต้องเสิร์ฟ cold ค่ะ ซุปต้องเสิร์ฟ hot นะคะ อันนี้ร้อนค่ะ hot
Maybe we'll put it in our soup and warm it up.
สามีบอกว่าที่ซุปมันเย็นอ่ะ เขาอาจให้เรารอ spring roll เพราะ spring roll มันร้อนมากให้เอา spring roll จุ่มลงไปในซุป ซุปก็จะร้อน ร้านก็ decorate แบบไทยๆนะคะ มีรูปสมเด็จรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ ตรงนู้นไกลๆเห็นไหมคะ มีทานผัดไทยนะคะ นางสั่ง What do you order? Medium spicy or Thai spice?
Number four.
Number four. Oh my gosh. พี่สั่งปลาดุกผัดเผ็ดนะคะ ก็ออกมาเป็นหน้าตาอาหารไทยอยู่ ค่ะ มาเจอกันค่ะ ปลาดุกผัดนีนะคะ Spicy darling
That's bad to make it in.
แต่กี้เขาใส่พริกโขลกมาให้นาง และนางไม่คน ได้ค่ะ แต่ซุปไม่ผ่านนี่บอกจริงๆซุปเสิร์ฟเย็นไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ต้องถามว่าทำไมไม่คืนขี้เกียจคืนค่ะ เพราะข้างหน้าเป็น ออดอเสิร์ฟค่ะ ก็เลยแบบว่าช่างมันเพราะเป็นซุปของเข้ามากับอาหารกลางวัน แต่ถ้าเป็น meal อย่างเงี้ยเย็นมาดิฉันคืนค่ะ Mm. Darling, try this. It's good. With the catfish. Yes. ขอชิมผัดไทยสามีค่ะ Can I taste some? It's good flavor on that. ขอย้ำซุปไม่ผ่านนะคะ เจ้าของร้านดูอยู่บอก มันเย็นนะคะ ผัดไทย Exactly Thai style. That one good. ผัดไทยอร่อยค่ะ ผัดไทยแลกจานกับสามีค่ะ ผัดไทยอร่อยมาก ผัดไทยคนไทยอะค่ะ อืม เต้าหู้ด้วย อืม จะเป็นเจ้าของร้านนะคะ ก็เอาน้ำมาเติมให้ค่ะ ขอบคุณมาก อืม ขอบคุณมากนะคะ เผ็ดมากค่ะ ผัดไทยแบบว่า อาหารอร่อยค่ะ รีวิวร้านนี้ก็รีรีวิวดีอยู่นะคะ ก็นั่นแหละ แต่ผัดไทยแบบว่า ดูแก้มสิเผ็ดมากเลยอะ อร่อยค่ะ ผัดไทยชอบมาก ขอแลกกับสามีเลยค่ะ
Pretty, pretty full, so I can't eat all of it. No, no, thank you. Yeah, that was a little too spicy. Three is really spicy. I didn't know that. Five is the most spicy. Is it what? Bow tie.
ผัดเผ็ดปลาดุกอะค่ะ ต้องให้ ผัดไทยก็ให้ค่ะ แต่กินไม่หมดค่ะ เพราะว่าแน่นมากค่ะ เจอสปริงโรลไปคนละสองอะโอเคค่ะ ก็มาพาชิมวันนี้นะคะ ต่างเมืองนะคะ ก็ มีแค่ซุปแค่นั้นแหละเนาะที่มีปัญหา มันไม่ใช่มีปัญหาคือ มันมันไม่ร้อนอะค่ะ แต่ก็อาหารทุกอย่างอร่อยเผ็ดสะใจรสชาติคนไทยค่ะ โอเคนะคะ ก็บ๊ายบาย Love you guys.